ตอนที่ diet อ่ะมันอยาก binge เพราะว่าร่างกายต้องการอาหาร พอกลับมากินอาหารปกติอ่ะร่างกายมันก็อยาก binge แกไม่อยากทำงาน แกไม่อยากไปเรียน แกไม่อยากออกจากบ้าน อยากขลุกตัวอยู่แต่บนเตียงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาเจอกับแกมที่ช่อง Gamiiz1 อีกแล้วนะคะ ล่าสุดที่แกมได้ทำวิดีโอแนะนำวิธีการลดน้ำหนักของแกมไปนะก็ได้พูดถึงเรื่อง binge eating ของแกมแบบสั้นๆนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนคอมเมนต์ในวิดีโอนั้นนะคะ ว่าอยากให้แกมพูดถึง topic นี้นะคะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูวิดีโอนั้นนะคะ สามารถกดย้อนกลับไปดูได้นะคะจะมาเล่าถึงประสบการณ์ของการ binge eating ของแกมนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่sensitive มากเลยค่ะทุกคน มันเชื่อมโยงหลายๆ อย่างในชีวิตแกมนะคะ ด้านแบบ psychological คือด้านจิตใต้สำนึกด้วย แล้วก็ด้าน behavioral นะคะ ซึ่งทำให้ส่งผลกระทบต่อจิตใจเราในระยะยาวพอสมควรนะคะ แล้วก็แกมจะพยายามอธิบายให้ได้ดีที่สุดแล้วกันเพื่อบอกเพื่อนๆก่อนนะคะ การกินเยอะไม่ได้เป็นเรื่องผิดนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีความสุข แต่ถ้าเพื่อนๆกินเยอะแล้วเพื่อนๆไม่มีความสุขนะคะ แกมก็หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยเพื่อนๆได้นะคะ โดยวันนี้เนี่ยแกมจะพูดถึงหลายๆ หัวข้อเช่นกันแล้วบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยากฟังทุกอย่างนะคะเดี๋ยวแกมจะทิ้ง time stamp ของแต่ละหัวข้อไว้ให้ข้างล่างในคอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆอยากดู topic ไหนเพื่อนๆก็กดดูได้นะคะ สาเหตุที่เกิดอ่ะมันไม่ค่อยสำคัญต่อการทำให้ binge eating มันหายไปหรอกทุกคน แต่ว่าแกมว่ารู้คอนเซปต์ไว้เล็กๆน้อยๆอ่ะมันก็เป็นประโยชน์กับตัวเรานะคะ คือเท่าที่แกมไปอ่านมาในเชิงวิชาการนะคะ binge eating คือการที่กินอาหารในปริมาณมากๆนะ โดยมีผลกระทบมาจากการที่เราไม่สามารถ diet ได้ประสบความสำเร็จนะคะทำให้รู้สึกผิดหวังนะคะ จนวันหนึ่งเนี่ยเอาง่ายๆคือเราตะบะแตกนั่นเองนะคะ สำหรับแกมนะ binge eating อ่ะหลักๆเลยมันเกิดมาจากความรู้สึกที่ว่าเราต้องลดน้ำหนักนี่แหละทุกคนลดน้ำหนักแบบผิดๆอ่ะคือแกมไปทำตามสูตรบ้างแบบสูตรทั้งสูตรไทยสูตรต่างประเทศนะคะ กินน้อยๆบ้าง จนวันหนึ่งแบบมันโหยอ่ะคือ เราเพิ่งมารู้สึกตัวว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเรากินแบบเรากินน้อยมาก เรากินแบบไม่อิ่มอ่ะแล้วเราพยายามฝืนตัวเองมากจนเกินไปนะคะ ว่าปัจจัยที่กระตุ้นสิ่งนี้เนี่ยมันแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะสำหรับแกมตั้งแต่เด็กๆเลยแกมโดนปลูกฝังมาว่าคนที่สวยเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ผอมนะคะ รูปร่างที่ฉันมีอ่ะมันไม่โอเค คือเราต้องลดน้ำหนักต้องลดน้ำหนักต้องลดน้ำหนักนะคะ คือก็เกิดจากคนรอบข้างเนี่ยแหละค่ะโตขึ้นเราก็ยังมีจิตใต้สำนึกผูกกับความคิดนี้อยู่นะคะ 1 ปี 2จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยอยู่หอคนเดียวแล้วก็เกิดอาการเหงาด้วยนะมองกลับไปคือมีความรู้สึกว่าตัวเองเหงาตัวเองแบบไม่ค่อยได้โซเชียลกับคนอื่นหรือว่าไม่ได้มีสังคมเพื่อนๆเหมือนแบบคนอื่นนะคะแต่ก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากมีเพื่อนนะแล้วมันก็หายไปหลายปีจนกระทั่งมันกลับมาตอนที่แกมย้ายไปเรียนที่อังกฤษนะคะตอนนั้นจำได้ว่าดูอาการน้ำหนักขึ้นมากๆนะคะแล้วมันก็กลับมาจริงๆทุกคนเพราะว่าเราฟอร์สตัวเองหรือว่าเราบังคับตัวเองให้อยู่ในโหมดของการที่กินน้อยมากๆแล้วร่างกายมันโหยค่ะจนวันหนึ่งมันตะบะแตกมันทนไม่ไหวเนี่ยมันก็กลับมาสู่เข้าในชีวิตแกมอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ดูวิดีโอมาเยอะแล้วก็อ่านหนังสือเยอะเหมือนกันนะคะเราพยายามที่จะออกจากวงจรนี้นะคะแต่ว่าอ่านหนังสือหรือว่าดูวิดีโอก็แทบไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ กินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบขนมปังแถวหนึ่งที่อเมริกาหรือแบบที่อังกฤษอ่ะมันจะมีขนมปังแบบแถวหนึ่งเยอะมากๆค่ะแกมสามารถกินขนมปังแถวหนึ่งนั้นได้หมดภายใน1ชั่วโมง กินคุกกี้ต่ออย่างอื่นอีกกินไอศครีมอีกคือถ้ามีอาหารอยู่ข้างหน้าคือกินได้ไม่ขวางหน้าเลยค่ะ1วันต่ออาทิตย์นะคะมันจะกลายเป็น3วันต่ออาทิตย์4วันต่ออาทิตย์จนแบบมันหนักมากๆตอนที่เรารู้สึกได้ว่าเอ้ยปกติอะเราบินเฉพาะอาหารที่เรารู้สึกว่าเรากินแล้วรู้สึกผิดนะคะอย่างเช่นพวกพิซซ่าไอศครีมคุกกี้เป็นต้นนะคะแต่หลังๆเนี่ยแกมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแกเริ่มไม่ไหวแล้วเพราะว่าจากที่เรากินแต่อาหารแย่ๆหรือว่าเราบินอาหารแย่ๆใช่ไหมคะเราเริ่มบินอาหารที่มัน healthy ด้วยอย่างเช่นผักผลไม้คือเรากินพวกนั้นแบบผสมกันอะคือแค่อยากจะรู้สึกแบบต้องการลงโทษตัวเองนะคะไม่ไหวแล้วคือเพื่อนๆเข้าใจป่ะทุกครั้งที่เราจะเกิดอาการแบบอยากบินอะมันจะเหมือนมีอะไรมาว่าเชิงปวดหัวนะแต่พอเรากินไปแล้วค่ะ อีเสียงที่อยู่บนหัวหรือแบบไฟที่มันวาบวาบอะมันสงบลงแล้วทำให้เราไม่มีอาการปวดหัวนะคะแต่พอเรากินจนถึงขั้นขั้นหนึ่งจนที่แบบอาหารที่มันอร่อยอะมันไม่อร่อยแล้วอะ มันจะแบบรู้สึกผิดรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีไปหมดเลยนะคะจริงๆว่าคือการ binge มันเป็นอะไรที่ตลกมากเลยนะคะคือตอนที่ diet อ่ะมันอยาก binge เพราะว่าร่างกายต้องการอาหารแต่พอกลับมากินอาหารปกติอ่ะร่างกายมันก็อยาก binge เพราะมันรู้สึกว่าเฮ้ยต้อง diet สิต้อง diet สิมันต้องผอมสินะคะมันจะแบบเหมือนสับสนอะเพื่อนๆเข้าใจปะ ความรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะซับซ้อนถ้าเราจะคุยกับคนอื่นนะคะแกมจำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่แกมแบบไม่ไหวอะทุกคนคือไม่ไหวแล้วอะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองอะไม่ปกติแล้วแบบร้องไห้จริงนะเพราะมันทรมานมากนะคือไม่ใช่ว่ามีความสุขนะคะที่ทำอย่างนี้กับตัวเองอะแม่เขาก็จะบอกก็อยากกินเยอะสิลูกเดี๋ยวมันจะอ้วนนะคะส่วนพ่อก็จะแนะนำประมาณว่าก็อย่าไปซื้อขนมมากินนะคะแต่สำหรับแกมอะแกมเข้าใจนะไอ้คำแนะนำที่เขาให้เรามา แต่สำหรับแกมอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าอย่าไปซื้อขนมสิหรือว่าอย่าไปกินเยอะสิ ในเมื่อมันหยุดไม่ได้ ตอนนั้นที่แกมคุยเนี่ยที่แกมคุยแล้วคนที่เข้าใจแกมจริงคือน้องนะคะเพราะว่าน้องแค่แบบรับฟังอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะจริงๆอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดก็ได้นะคะเพราะว่าเราแค่อยากให้คนฟังเราอะอยากให้คนมาแชร์ความรู้สึกเดียวกับเรานะคะคุยกับน้องเราอะมันก็ช่วยทำให้เราควบคุมอารมณ์ได้ประมาณหนึ่งไม่ได้ทำให้เราสติแตกแต่ว่าอาการ binge eating มันก็ยังไม่ได้หายไปนะคะ ในวิดีโอที่แกมพูดถึงเรื่องการลดน้ำหนักของแกมไปเนี่ยแกมก็อธิบายเหตุผลสั้นๆนะคะแกมถึงไม่ลดน้ำหนักไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยนะพื้นเพแกมแล้วอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายนะคะแกมจะโดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่าถ้าอยากลดน้ำหนักคือออกกำลังกายแล้วก็ลดอาหารนะคะเราจำมาจนวันหนึ่งเราโตขึ้นอ่ะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราได้ซึมซับสิ่งเหล่านี้เข้าไปอยู่ในสมองของเรานะฉะนั้นทุกครั้งที่แกมออกกำลังกายนะคะมันจะเท่ากับคำว่าลดน้ำหนักอะค่ะมันเป็นคำที่ทำให้เราไม่สามารถหลุดจากวงจร binge eating นี้ไปได้นะคะแล้วแกมจำได้ว่าตอนอยู่อังกฤษอะมีอยู่ช่วงพักหนึ่งเลยอะที่แกมเป็นคนไม่ออกกำลังกายใช่ปะแต่ไปยิมทุกวันเลยทุกคนไปยิมเป็นเวลาประมาณ3เดือนนะคะไปทุกวันเดือนหนึ่งอะแกมหยุดไม่เกิน5ครั้งนะคะคิดที่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ลดเราพยายามไปเรื่อยๆเว้ยเดี๋ยวมันก็ลดคือวิ่งวันละ1ชั่วโมงประมาณนี้นะคะแต่ว่าน้ำหนักมันก็ไม่ได้ลงเลยทุกคนเพราะว่าเรากินเหมือนเดิมนะคะมันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยเราพยายามขนาดเนี้ยมันไม่ลงอ่ะมันรู้สึกแบบผิดหวังอ่ะ เพื่อนๆต่อไปนี้นะคะมันเป็น step ที่ไม่ง่ายนะมันยากเหมือนกันแต่แกมก็ฝืนทำนะคะฝืนทำเรื่อยๆจนวันหนึ่งเราแบบเฮ้ยเราออกมาได้ว่ะเราตีตัวห่างออกจากแบบพฤติกรรมเหล่านี้ได้นะคะอย่างแรกเลยเพื่อนๆต้องแยกแยะระหว่าง binge eating แล้วก็การลดน้ำหนักก่อนนะคะต้องเลือกเอาว่าจะจัดการกับสิ่งใดก่อนนะคะสำหรับแกมเนี่ย binge eating อ่ะส่งผลกระทบต่อจิตใจแกมจนทำให้แกมรู้สึกว่าแกมไม่อยากทำงานแกมไม่อยากไปเรียนแกมไม่อยากออกจากบ้านอยากคุกตัวอยู่แต่บนเตียงนะคะและแกมก็รู้สึกแล้วว่ามันน่าจะเป็นผลเสียต่อตัวเองในอนาคตนะคะแกมก็เลยเลือกที่จะจัดการกับ binge eating ก่อน จัดการ binge eating จัดการยังไงคือหยุดทุกอย่างเลยทุกคนหยุดการ diet นะคะหยุดการออกกำลังกายเพื่อที่จะลดน้ำหนักนะคะลืมทุกอย่างที่เคยดูใน YouTube ลืมข้อมูลทุกอย่างที่เคยอ่านนะคะลืมคำแนะนำหรือว่าลืมคำพูดที่โดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆลืมไปให้หมดเลยนะแล้วถามว่าทำยังไงต่อคือกินปกติเลย กินอย่าหาอะไรมากินแทนข้าวนะคะ ถ้าเพื่อนๆพยายามซื้อโปรตีนเชคมากิน หรือว่าซื้ออาหารที่มันไม่ได้เป็นอาหารจริงๆมากินอะเลิกเลย คือกินอาหารเป็นมื้อๆนะคะ อย่างเช่นกินข้าวกะเพราไข่ดาว กินไปเลยจานหนึ่งไม่เป็นไรนะคะ เนื้อย่างก็กินไปเลยเนื้อย่างนะคะ จะกินพิซซ่าถาดหนึ่งก็กินไปเลยถาดหนึ่งนะคะ บังคับตัวเองให้กลับไปกินอาหารปกติที่เราเคยกินโดยที่ต้องไม่รู้สึกผิดนะคะ มันน่ากลัวมากเลยนะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ ที่จะพยายามฝืนตัวเองให้กลับไปกินอาหารปกติ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ากินอาหารปกตินะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกผิดว่าเฮ้ยเราจะต้อง diet นี่ เราจะต้อง diet นะคะ แกมก็ฝืนอ่ะ ก็ฝืนทุกคน คือต่อให้มันรู้สึกผิดอ่ะ เราก็คิดว่าเฮ้ยเราต้องทำให้ได้เว้ย เราต้องทำให้ได้นะคะ แล้วก็กิน ก็พยายามกินปกติ ยากเหมือนกันนะ ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ แกมจะไม่กินเวลาที่แกมกำลังรู้สึกเสียใจหรือว่าสมองมันกำลังสั่งการอะไรบางอย่างนะคะ คือถ้าสมมติว่าแกมรู้สึกเศร้ามากๆ ร้องไห้อ่ะ แบบรู้สึกไม่ดีเลยนะคะ ที่มันผ่านมาแกมแก้อาการพวกนี้โดยการที่กินค่ะ เพราะว่ากินอ่ะ จากสมองมันแบบ พึบพึบอ่ะ เวลากินไปอ่ะ มันจะหยุด มันก็ทำให้เรากลับสู่ binge eating อย่างหนึ่ง พอเราหยุดกินขึ้นมาสมองมันก็กลับมาเศร้าเหมือนเดิมนะคะ แล้วเรายิ่งกินเรายิ่งเศร้าหลังมาเนี้ย ถ้าเรารู้สึกแย่อะแกมจะไม่วิ่งไปหาอาหาร ถ้าแกมรู้สึกแย่คือแกมปล่อยให้ตัวเองจมกับอาการรู้สึกแย่อะเลยคือนอนบนเตียงทุกคนนอนไปเลย นอนมองพื้นมองดาวมองอะไรก็มองไปนะคะ หรือว่า นอนบนเตียงอ่านการ์ตูน หรือนอนบนเตียงเล่นคอม คืออยากขี้เกียจก็ขี้เกียจไปเลย แต่ว่าอย่าเอาความรู้สึกของเราอะไปลงกับอย่างอื่น ถ้าสมมติว่าแกมมีอาการแบบดีใจมากๆ จะพยายามไม่กินอาหาร เพื่อที่ว่าเราจะไม่เอาความรู้สึกตัวเองอะไปผูกมัดกับอาหารนะคะ เราไม่ให้อาหารมาเป็นตัวบ่งชี้เราว่าเฮ้ยเราจะมีความสุขหรือว่าเราจะเศร้านะคะ คือ be easy on yourself นะคะ คือไม่ต้องไปกดดันตัวเองมากๆนะคะทุกคน เพราะว่าอย่างที่แกมบอกไปในวิดีโอลดน้ำหนักนะคะ ร่างกายนี้เป็นร่างกายของเรา เราไม่ต้องไปโหดร้ายกับเขา เราไม่ต้องไปกดดันกับเขานะคะ เขาอยากกินให้เขากิน มนุษย์ทุกคนเกิดมาเพื่ออยู่แล้วก็เพื่อกินนะคะ เราไม่ต้องไปจำกัดตัวเองว่าเฮ้ยเรากินสิ่งนี้ไม่ได้ หรือว่าเฮ้ยเรากินสิ่งนั้นไม่ได้นะคะ เพราะการที่เราไปกัดตัวเองนั่นแหละ แล้วการที่เราไปกดดันตัวเองนั่นแหละ มันจะทำให้เราบินจ์แล้วก็กินมากกว่าเดิมแบบที่ไม่สามารถหยุดได้นะคะ พอเราได้ยินประโยคนี้มันคลิกมากเลยอะแล้วทำให้เรามองการลดน้ำหนักในแบบที่ เราไม่เคยมองมาก่อนนะคะ สูตรที่เราเคยเห็นในเน็ตแบบ7วันลด3โลอย่างเงี้ยแกมแบบตอนนี้แกมมองแบบแม่งไม่มีความแบบยั่งยืนเลยอะแม่งไม่เรียวความรู้สึกแกเข้าที่แกมไปคุยมากับหลายๆคนอะกับเพื่อนต่างประเทศอะที่อเมริกาทุกคนบอกมาเลยนะว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว ลดแค่แบบ2โลภายในเดือนนึงเนี่ยถือว่ายากมากเลยนะยิ่งเป็นผู้หญิงอะมันยิ่งลดยากกว่าผู้ชายอีกนะคะแกมก็คิดว่าลดยากเหรอ ก็เคยเห็นในเน็ตว่าแบบ7วันลดได้3โลอะไรเงี้ย เข้าใจป่ะ คือมันเป็นสิ่งที่เราโดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กแล้วเราคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงอะทุกคน ข้อสุดท้ายนะคะคือการหาอะไรทำค่ะ หาอะไรทำเนี่ยไม่ใช่แบบไปเดินเล่นนู่นนั่นนี่นะ คือหาอะไรที่เราสามารถทำได้ทุกอาทิตย์ทำได้ประจำประจำนะคะ เพราะว่าแกมพยายามหาสิ่งที่มาเขาเรียกว่าอะไรอะมาขัดขวางเราไม่ให้คิดถึงอาหารอะเพราะตอนนั้นที่เป็น binge eating เนี่ยจำได้ว่าคิดถึงอาหารทุกนาทีเลยอะมันอยู่กับเรา มันหลอกหลอนเราทุกนาทีจนแบบ เราไม่อยากเป็นอย่างนั้นนะเราไม่อยากกลับไปรู้สึกอย่างนั้นนะคะ เลยหากิจกรรมให้ตัวเองทำนะคะ ว่าทำงานเสริมทำ YouTube อ่านการ์ตูนก็ได้แต่ว่าอ่านไปเลยนะ ทุกวันอ่านไปแบบทุกอาทิตย์เลยนะคะไปร้องเพลงก็ได้นะคะ เรียนภาษาที่แกมเลือกทำคือแกมเลือกเรียนภาษาเพิ่มเติมอีกภาษาหนึ่งนะคะ ก็ทุกๆอาทิตย์ก็จะมีการบ้านแล้วก็ต้องเรียนพูดเรียนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ช่วยทำให้เราแบบลืมเรื่องกินไปได้นะคะการเสริมเงี้ยมันต้องใช้ตังค์ทุกคน แต่ว่าการเสริมมันไม่จำเป็นจะต้องแบบเป็นเรื่องที่เราเสียตังค์เสมอไปนะคะอยากมีงานประจำอยู่แล้วแล้วมีความรู้สึกว่าว่างมากจนเกินไปก็ลองหางานเสริมทำก็ได้หรือว่างานพาร์ทไทม์ทำดูนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะแบบหางานที่เป็นฟรีแลนซ์แล้วมาทำที่บ้านก็ได้นะคะ ดูลองเปิดใจดูนะคะ แล้วเราจะรู้ว่า จริงๆแล้วเราทำได้นี่หว่าวันนี้ก็น่าจะเป็นวิดีโอที่ยาวอีกวิดีโอนึงนะคะ แต่ว่าไหนๆแกมาทำวิดีโอแล้วนะคะแกมก็อยากจะพูดถึงข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะแกมเล่าให้เพื่อนๆฟังไปอ่ะมันก็พยายามที่จะไม่นึกถึงมันเพราะมันเป็นอะไรที่ทรมานแล้วเป็นอะไรที่เศร้ามากจริงๆนะคะแต่ว่าสิ่งที่แกมพูดไปอ่ะแกมก็พยายามทำมันมาทุกคน binge ทีหนึ่ง 3-4 รอบต่ออาทิตย์นะคะ ก็เปลี่ยนมาเป็นอาทิตย์ละครั้งนะคะ อาทิตย์ละครั้งกลายมาเป็นเดือนละครั้งนะคะ เดือนละครั้งเปลี่ยนเป็น3เดือนครั้ง จนมันค่อยๆหายไปหายไปหายไป ตอนนี้แกมก็ไม่ได้บินจ์อีกแล้วนะคะแล้วก็เวลาที่แกมกินอาหารปกติอะไม่ได้มีความรู้สึกว่าเรารู้สึกผิดหรือว่าอะไร จะมีความรู้สึกนั้นบางครั้ง แต่ว่าก็คิดว่าปล่อยมันไปไม่เป็นไรนี่ไม่เป็นไรนี่นะคะ บอกตัวเองไว้อย่างนี้นะคะ แล้วแกมก็พยายามทำตัวเองให้ยุ่งมากๆ แล้วก็พยายามจัดการกับความรู้สึกตัวเองว่าเฮ้ยเราอยากกินหรือว่าเราเศร้าแล้วเราอยากกินนะคะ ว่าอย่าเอาคนอื่นมากดดันตัวเองนะคะ ว่าเขาผอมเขาสวย หรือแม้แต่เพื่อนๆดูวิดีโอลดน้ำหนักของแกมเองนะคะ แกมไม่ได้อยากให้เพื่อนๆคิดว่าเฮ้ยแกมสวย แต่แกมอยากจะมาแชร์วิธีการลดน้ำหนักที่แกมทำได้โดยที่แบบไม่ต้องโหย แล้วมันทำให้แกมแบบไม่ต้องบินจ์นะคะ ถ้าใครประสบปัญหานี้อยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้รู้ว่ามันยาก เชื่อว่าทุกคนทำได้นะคะ วันนี้แกมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ